Food Fall อะไรคือ Food Fall เฮ้ย ของกินมาเล่นอะไรแบบนี้มันอ้ายจะบ้า
เอาละนะ วันนี้เราจะมาดูคนทับแตงโมนะ
นะฮะบ้านฮาปูนรัน
พ่อครับผมขอได้ไหม
ขออะไรลูกโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่นี่แกดักฉันแบบนี้เลยเหรอ ให้ฉันได้อารัมภบทหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ยไปพ่อไป
เออพอไปอยู่ มันจะไปยังไงล่ะเฮ้ย
อ่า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 พ่อ
เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 พอเปอร์เซ็นต์ Motorbike Beta โอ้โหบรึนบรึนอ้าวเฮ้ยครั้งนี้ลูกไม่มาด้วยแต่ไม่เป็นไรครั้งนี้เราโชว์เดียวเออไปเลยเซมารุชากา อา โพโก้ไลม์คลิกโอโอไม่นะช่วยด้วยช่วยด้วยฉันต้องออกไปจากที่นี่พวกแก๊งเด็กนี่มันเหิมเกริมอะไรกันที่แห่งนี้มันเป็นที่ที่ทรมานคนอย่างเราที่ปฏิเสธการเข้าแก๊งเด็กดีอย่างนั้นเหรอใช่เลยเสือกลับไปเถอะไหนๆเราก็มาละก็มาถึงที่สุดฉันน่ะอยากรู้จริงๆเลยว่าแก๊งเด็กดีอ่ะมันทำอะไรกับพวกเราบ้าง ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแก๊งเด็กดีจะทำอะไรแต่ตอนเนี้ยพวกแกมาทำอะไรกับก้นของฉันไอ้บ้าเอ้ย Mascar Demo
ฮะฮะ
เฮ้ยแก๊งเด็กดี
เราจะเอาขวานนี่
เฮ้ยอย่าอย่าไอ้ชั่วอย่า
เออผมคิดว่าเราน่าจะมาจะไปไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ย map นี้มันเป็น map ทรมานแก๊งเด็กดีนี่หัว
ไม่นะไม่
มันถึงเวลาที่พวกแกต้องชดใช้ เออเออ อ้า
ไอ้ชั่ว
เฮ้ย Plants versus. Zombie แต่ยากมากๆเลยอะไรคือ Plants vs โอ้ มีมี Plants versus. Zombie เว้ยไอ้บ้าเฮ้ยไม่ใช่ Road Runner มาบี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 บแล้วนี่อะไรเนี่ยควันอะไรเนี่ยโอ้โห พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วฉันมองไม่เห็นเลยเนี่ยเฮ้ยออกจากที่บ้านก็ลำบากอยู่แล้วไหนจะสถานการณ์โควิดอีกต้องมีหมอกอะไรแบบนี้ด้วยเหรอมีมีฉันบอกแล้วไงว่าแกไม่ใช่ Road Runner ไอ้ชั่วเอ้ยอ้า มีมีไอ I am back ฉันกลับมาแล้วสวัสดีทุกคนแกเหรอคนจำพูดที่ทำแบบแล้วอธิบายอย่างนั้นว่าเฮ้ยฉันจะเลิกทำแบบ Happy Wheel แล้วนะนี่แกเหรอ Airplane Crash เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยนี่มันสายการบินมรสุม airline คุณจะจะไม่ตายเพียงลำพังหรือเปล่าวะเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ เออไม่ตายแต่ ก็จะอ้วกแล้วล่ะถ้าหมุนต่อไปเรื่อยๆมีอ้วกแน่ๆ ไม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อครับพ่อเล่นแบบนี้พ่อไม่คิดว่าจะมีคนมาพิมพ์อะไรแบบนั้นเหรอฮะ
เฮ้ยคนของพ่อน่ะโตแล้วพวกเขาเข้าใจดีและเคารพในการตัดสินใจของพ่อ
หมายความว่ายังไงฮะ
ต้องเข้าใจว่าพ่อเล่น Minecraft มาเนิ่นนาน สิบสามสิบสี่ ปี
อะไรวะเนี่ยแค่นี้มันจะพอ
Save the little girl
พ่อช่วยหนูด้วย
แต่คือ
พ่อ
คือ
พ่อคะ
คือ
พ่อ
ฉันไม่ใช่พ่อเธอ
อ้าว แล้วแล้วคุณคือใครเข้ามาได้ยังไงอะ
ประตูเปิดอยู่ฉันก็เลยเข้ามาถือวิสาสะ
อ้าว
แล้วนี่มันเรื่องอะไร
ไม่รู้มีชายโหดร้ายมัดหนูไว้กับเก้าอี้อะ
แล้วเขามัดหนูไว้ทำอะไรอ่ะ
หนูไม่กินผัก
เอาล่ะมาถึงเวลาที่เราจะเล่นด่านของ LeePungg กันละ LeePungg I am sorry ผมขอโทษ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 
เพราะหนูว่ามันแปลกๆอะ
แปลกๆยังไงวะเนี่ย
ก็ดูเขาเขียนอะ
ไม่แบบมันแบบนี้มีแต่ผมขอโทษผมขอโทษน่ากลัวแบบนี้ล่ะ
มันเหมือนพล็อตหนังผีเลยอะ
ฉันไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าฉันมุ่งหน้าไปอีกมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่เบาเสียงหูฟังก่อน อ้าว เฮ้ยลุงพีฆ่าแก๊งเด็กดีได้โปรดหยิบรถแล้วก็จัดการแก๊งเด็กดีซะ อ่าสุดยอดไปเลยฉันรอคอยเวลานี้มาอ้า พักหลังๆเริ่มมีคนที่จะต่อต้านกับแก๊งเด็กดีแล้วอย่างนั้นเลยชอบเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Happy Wheels คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยใครที่อยากจะสร้าง map ให้ลุงพีก็เข้าไปสร้างเล่นกันได้นะครับขอ map ที่ไม่ทำให้หูหนวกแน่นอนว่าอย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไปจากเกมด้วยซึ่งเกมนี้ก็ level design นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเราเจอกันครับบ๊ายบายครับ